小马的个大来的我头走了，就个么提的把提的啦的就把那些到了，就那么你就个把的去修垃圾的把了，就个马的的啦给的啦的个马的小来的把了给的了，好把的给他的可多把的萨嘎才完了，这个把的去哒哒哒把了，好我把的给走了，吃吧。
สาธุ เก้าเก้า เทพองค์ใหม่จุติอีกแล้ว อ้างเป็นร่างทรงพญานาคราชแสนสิริ เห็นอดีตชาติ สาธุ เก้าเก้า หรือไม่ โซเชียลแห่แชร์คลิปเทพองค์ใหม่จุติมายังโลก อ้างตัวเป็นพญานาคราชแสนสิริ รักษามวลมนุษย์ เห็นอดีตชาติด้วยการดูอดีตชาติ นาทีนี้คงไม่มีคลิปไหนจะโด่งดังไปกว่าวิดีโอจากผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่ง ที่ได้ออกมาโพสต์เรื่องราวของหญิงสาวรายหนึ่ง ที่ได้แต่งตัวชุดไทยย้อนยุค พร้อมกับอ้างตนว่าเป็นพญานาคราช องค์ดำแสนสิริ มีอิทธิฤทธิ์ในการช่วยรักษาคน และยังมองเห็นอดีตชาติได้อีกด้วย โดยในช่วงต้นคลิปก็ได้เผยให้เห็นวินาทีที่สาวร่างทรงพูดภาษานาค ที่คนทั่วไปฟังไม่ได้ศัพท์ ซึ่งสาวร่างทรงคนนี้เปิดเผยว่าภาษาดังกล่าวเป็นภาษาที่ใช้ในบรรดาหมู่นาคราช ผู้ที่จะเข้าใจภาษานี้ได้ต้องเป็นผู้ที่มีญาณบารมีสะสมมาหลายภพหลายชาติเท่านั้น ก่อนที่จะเล่าต่อว่า ในคราวแรกเคยคิดว่าตนเองเพี้ยน แต่ทุกอย่างเริ่มชัดเจนขึ้นตั้งแต่เริ่มรักษาคนได้ ช่วยดึงสัมภเวสีให้หลุดพ้น และจุดที่พลิกผันที่สุดก็คือได้ไปเจอลูกในอดีตชาติ การเปิดบารมีในครั้งนั้น ส่งผลให้ถูกลอตเตอรี่จำนวน สิบห้า ใบอีกทั้งในเดือนที่แล้วก็ยังได้ไปอีกแสนกว่าบาท หลังคลิปดังกล่าวได้รับความสนใจบนโลกออนไลน์ ทางทีมข่าวจึงได้เดินทางไปยังวัดราชสัทธาธรรม หรือวัดบางชันกรุงเทพมหานคร เพื่อพบกับสาวร่างทรงที่ปรากฏอยู่ในคลิป จึงได้สอบถามเรื่องราวทั้งหมดพบว่า ปัจจุบันอายุ สี่สิบ ปี ก่อนหน้านี้ทำงานเป็นพนักงานบริษัท ตำแหน่งเซลล์ขายเครื่องมือวิทยาศาสตร์มานานถึง สิบห้า ปี ไม่เคยศรัทธาในเรื่องของร่างทรงจุดพลิกผันเกิดขึ้นหลังจากที่ไปถ่ายงานคอสเพย์เป็นพญานาคองค์ดำแสนสิริ เมื่อถ่ายเสร็จสิ้นกลับมามีเรื่องราวน่าแปลกเกิดขึ้นมากมาย เวลานั่งสมาธิจะมีเสียงเข้ามาในหัวตลอด เรียกว่าพ่อแสน ขณะที่ยังไม่ได้เปิดบารมีก็ยังมีเสียงในจิตเข้ามาเรื่อยๆ เวลาฟังเพลงพ่อดำแสนก็จะมีพลัง จากนั้นอาจารย์ที่เป็นร่างทรงพญานาคก็ได้แนะนำให้ตนไปทำพิธีบวงสรวงจู่ๆช่วงสองวันก่อนเปิดพิธีบวงสรวง ก็ได้มีอาการคำรามออกมา และมีอาการร้อนในตัวจนทนไม่ได้ และคำรามโดยไม่รู้ตัว หลังจากนั้นจึงเชื่อและยอมไปทำพิธีบวงสรวงองค์ดำแสนสิริจันทรา ณ วัดถ้ำวังบาดาล จังหวัดสุราษฎร์ธานี อย่างไรก็ดีขณะนี้ทำหน้าที่คอยช่วยเหลือมนุษย์ โดยส่วนใหญ่จะเป็นการทำพิธีทางออนไลน์ หากใครมีวิบากกรรมก็จะให้โอนเงินออนไลน์มา แล้วก็ทำพิธีทางออนไลน์ให้
แบบเนี้ยแนวพญานาค
เออวันวันไปแต่งไปแต่งคอสเพลเยอร์ไปเหรอ
แต่งตัวแล้วก็ถ่ายแบบเป็นอัน ท่านองค์ดำแสนสิริจันทราที่งงๆว่าท่านคือใคร
อ่า
คือด้วยความที่ว่าเราเป็นคนที่ไม่สนใจเรื่องแบบนี้เลยไม่เชื่อ
เป็นคอสเพลย์ทั่วไปเอาเอาแต่งเอามัน
ใช่ คือเหมือนประมาณว่าเอ่อเพื่อนอีกท่านหนึ่งอ่ะเขาเป็นเขาเป็นสายนาคราชแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเอ่อมีคนอยากให้แต่ง
ครับ อ่า
เบื้องบนอยากให้แต่งพอแต่งเสร็จเราก็ใส่ก้ามปงก้ามปลอมก็ยังมีรูปอยู่นะครับ
เนี่ย ดูดูดูครับอ่าอ่า
ยังมีรูปอยู่
อ่า
ก็คือเป็นการถ่ายแบบครั้งแรกที่ทุกสิ่งทุกอย่างจัดสรรมาดีมากแล้วออกมาแบบขลัง ขลังจริงๆตั้งแต่นั้นมาพอเสร็จจากไอ้ถ่ายแบบเสร็จก็มีแต่เรื่องแปลกๆเข้ามากับตัวเองยานบารมีก็มาเปิดวันที่ไม่แน่ใจว่าวันนั้นเป็นวันเสาร์ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศนั่นแหละอยู่ๆตัวเองก็สามารถพูดภาษาที่ไม่ใช่ภาษามนุษย์ได้
เฮ้ย อ่า
ประวัติก็คือเคยเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษมานะครับแล้วก็เป็น sales representative
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาชอบทดลองทุกเขาชอบพูดภาษาอังกฤษเนี่ยพูดในตัวเป็นภาษาอังกฤษหน่อยดิ
ได้ได้
คลิปคลิปหนึ่งมันเดี๋ยวนี้เขายอดฮิตเนี่ยถ้าเป็นจบเป็นสอนภาษาอังกฤษต้องพูดภาษาอังกฤษได้อันนี้
โอเค
อ่า
Hello, good morning. Today I am Sansiri Jantha Nakaratewa. It's my name in this uh, way. I have finished from the Faculty of Science of University of